เมียบ้านแล้วบาดนี้โว้ยหลานกับลูกสาวกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้หลานคอยไปแล้วเมลานี่ว่าได้เลี้ยงหลานแล้ว <laughs> หลานเมียบ้านแล้วเอาว่า bye bye อีขี้ดื้อ ดื้อคักหลานคอยพี่น้อง ดื้อได้ไม่ไงมันล่ะนี่เฮ้ย ไปเด้อของไทยเบียงของไทยเบียง อืมไปลูก bisous bisous เอาขึ้นรถไฟพี่น้องเบิงเบิงเบิงลูกสาวข่อย นี่เบิ่งหอบแมวขึ้นรถไฟพี่น้อง ลงมาหาแม่คักแท้ ไปลูกเออโชคดีมีชัยล่ะอืมอยู่ดีมีแห้ง มือหน้าแบกตีนไก่มาฝากแม่ไหมไปแล้วลูกสาวล่ะ อืมกลับปารีสแล้วพี่น้องเฮ้อ เฮ้ยแมวตัวนั้นมาแล้วบานนี้ อืม ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เบิ่งแมว พี่หานไปส่งลูกสาว อืมเอาไว้จังใดล่ะ เออว่างั้นไปแล้ว bye bye ร้านข่อย <laughs> ร้านข่อย bye bye พวกนั้นพี่น้องหัวพ่อลอยอยู่ เขาแบกขี่รถไฟมา มาส่งหลานหลานขี้ดื้อเอ้ย bye bye.